ช่วงนี้มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดทนนะคะ ผิวแห้งกร้าน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีรอยสิว รอยดำรอยแดงชัดมากๆเลยค่ะ เราจึงค้นพบเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Queen Bee Collagen Honey Lemon ค่ะ เจ้าน้องตัวนี้นะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างมากๆ ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ แต่งหน้าติดทนง่าย ผิวลื่นนะคะ ชุ่มชื้นค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องท้องผูกได้ด้วยแล้วคือเราเป็นคนที่ชอบท้องผูกนะ หลังจากที่เราดื่มก็คือผิวดีขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องอาการท้องผูกได้เยอะมากๆเลยนะคะ เราดื่มคอลลาเจน สิบ วันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผลลัพธ์หลังจากที่เราได้รับนะคะ ทุกคนดื่มไป สิบ วันเสร็จก็คือผิวจะดีแบบนี้เลยค่ะทุกคนปังมากช่วงนี้มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดทนนะคะ ผิวแห้งกร้านแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีรอยสิว รอยดำรอยแดงชัดมากๆเลยค่ะ เราจึงค้นพบเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Queen Bee Collagen Honey Lemon ค่ะ เจ้าน้องตัวนี้นะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างมากๆ ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ แต่งหน้าติดทนง่าย ผิวลื่นนะคะ ชุ่มชื้นค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องท้องผูกได้ด้วยแล้วคือเราเป็นคนที่ชอบท้องผูกนะ หลังจากที่เราดื่มก็คือผิวดีขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องอาการท้องผูกได้เยอะมากๆเลยนะคะ เราดื่มคอลลาเจน สิบ วันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผลลัพธ์หลังจากที่เราได้รับนะคะ ทุกคนดื่มไป สิบ วันเสร็จก็คือผิวจะดีแบบนี้เลยค่ะทุกคนปังมากช่วงนี้มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดทนนะคะ ผิวแห้งกร้านแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีรอยสิว รอยดำรอยแดงชัดมากๆเลยค่ะ เราจึงค้นพบเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Queen Bee Collagen Honey Lemon ค่ะ เจ้าน้องตัวนี้นะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างมากๆ ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ แต่งหน้าติดทนง่าย ผิวลื่นนะคะ ชุ่มชื้นค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องท้องผูกได้ด้วยแล้วคือเราเป็นคนที่ชอบท้องผูกนะ หลังจากที่เราดื่มก็คือผิวดีขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องอาการท้องผูกได้เยอะมากๆเลยนะคะ เราดื่มคอลลาเจน สิบ วันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผลลัพธ์หลังจากที่เราได้รับนะคะ ทุกคนดื่มไป สิบ วันเสร็จก็คือผิวจะดีแบบนี้เลยค่ะทุกคนปังมากช่วงนี้มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดทนนะคะ ผิวแห้งกร้านแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีรอยสิว รอยดำรอยแดงชัดมากๆเลยค่ะ เราจึงค้นพบเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Queen Bee Collagen Honey Lemon ค่ะ เจ้าน้องตัวนี้นะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างมากๆ ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ แต่งหน้าติดทนง่าย ผิวลื่นนะคะ ชุ่มชื้นค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องท้องผูกได้ด้วยแล้วคือเราเป็นคนที่ชอบท้องผูกนะ หลังจากที่เราดื่มก็คือผิวดีขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องอาการท้องผูกได้เยอะมากๆเลยนะคะ เราดื่มคอลลาเจน สิบ วันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผลลัพธ์หลังจากที่เราได้รับนะคะ ทุกคนดื่มไป สิบ วันเสร็จก็คือผิวจะดีแบบนี้เลยค่ะทุกคนปังมากช่วงนี้มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดทนนะคะ ผิวแห้งกร้านแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีรอยสิว รอยดำรอยแดงชัดมากๆเลยค่ะ เราจึงค้นพบเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Queen Bee Collagen Honey Lemon ค่ะ เจ้าน้องตัวนี้นะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างมากๆ ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ แต่งหน้าติดทนง่าย ผิวลื่นนะคะ ชุ่มชื้นค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องท้องผูกได้ด้วยแล้วคือเราเป็นคนที่ชอบท้องผูกนะ หลังจากที่เราดื่มก็คือผิวดีขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องอาการท้องผูกได้เยอะมากๆเลยนะคะ เราดื่มคอลลาเจน สิบ วันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผลลัพธ์หลังจากที่เราได้รับนะคะ ทุกคนดื่มไป สิบ วันเสร็จก็คือผิวจะดีแบบนี้เลยค่ะทุกคนปังมากช่วงนี้มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดทนนะคะ ผิวแห้งกร้านแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีรอยสิว รอยดำรอยแดงชัดมากๆเลยค่ะ เราจึงค้นพบเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Queen Bee Collagen Honey Lemon ค่ะ เจ้าน้องตัวนี้นะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างมากๆ ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ แต่งหน้าติดทนง่าย ผิวลื่นนะคะ ชุ่มชื้นค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องท้องผูกได้ด้วยแล้วคือเราเป็นคนที่ชอบท้องผูกนะ หลังจากที่เราดื่มก็คือผิวดีขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องอาการท้องผูกได้เยอะมากๆเลยนะคะ เราดื่มคอลลาเจน สิบ วันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผลลัพธ์หลังจากที่เราได้รับนะคะ ทุกคนดื่มไป สิบ วันเสร็จก็คือผิวจะดีแบบนี้เลยค่ะทุกคนปังมากช่วงนี้มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดทนนะคะ ผิวแห้งกร้านแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีรอยสิว รอยดำรอยแดงชัดมากๆเลยค่ะ เราจึงค้นพบเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Queen Bee Collagen Honey Lemon ค่ะ เจ้าน้องตัวนี้นะคะ มีสรรพคุณหลายอย่างมากๆ ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ แต่งหน้าติดทนง่าย ผิวลื่นนะคะ ชุ่มชื้นค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องท้องผูกได้ด้วยแล้วคือเราเป็นคนที่ชอบท้องผูกนะ หลังจากที่เราดื่มก็คือผิวดีขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องอาการท้องผูกได้เยอะมากๆเลยนะคะ เราดื่มคอลลาเจน สิบ วันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผลลัพธ์หลังจากที่เราได้รับนะคะ ทุกคนดื่มไป สิบ วันเสร็จก็คือผิวจะดีแบบนี้เลยค่ะทุกคนปังมาก